สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ข้าวหน้าปลาไหลครับ แน่นอนที่สุดเรา คงไม่มีปลาไหลสดๆนะในประเทศไทย เพราะว่ามันเป็นปลาไหลญี่ปุ่นนะครับ เราก็ต้องซื้อมาแบบนี้เลยครับ แล้วก็มาถึงปุ๊บเราก็ตัดถุงเลย แล้วก็เข้าไปย่างนะครับ อ่าย่างให้ ใช้คำว่าอุ่นมากกว่านะ เพราะมันสุกมาแล้วนะครับ ย่างให้ร้อน แล้วก็เดี๋ยวเราใช้ น้ำ สำหรับข้าวซูชิอะครับ ราดลงบนข้าวร้อนๆนะครับ แล้วก็คนให้ทั่ว นะครับ ข้าวร้อนๆเลยนะครับ แล้วก็คนให้ทั่ว ก็จะได้ข้าว คล้ายๆข้าวญี่ปุ่นครับ เป็นข้าว หอมๆนะครับ นุ่มๆนะครับ อ่าแล้วก็ยีไปทั่วๆ อ่า มันเป็น อ่าคล้ายๆน้ำส้มสายชูเบาๆนะครับ อ่าละครับ เดี๋ยวพอเราคนไปทั่วแล้วก็ได้ที่แล้ว เราก็จะไปเอา ปลาไหลอ่า ปลาไหลก็ได้ที่พอดีเราก็เอาปลาไหลมานะครับ สังเกตดูนะครับว่ามันเห็นไหมนุ่มๆเด้งๆนุ่มๆอ่าพร้อมที่จะรับประทานแล้วครับทีนี้เราก็เอามาแล้วก็ตัด อ่าตัด สำหรับคนที่จะเอาไปทำขายก็ได้ แล้วก็หรือจะทานนะ คิดว่าเราไปซื้อเขาแล้วมันไม่จุใจได้ปลาไหลมันไม่มากน้อยเกินไป ราคาก็สูงนะครับแต่อันเนี้ยปลาปลาไหลหนึ่งตัวเนี่ยร้อยเจ็ดสิบบาท นะครับที่ซื้อมาเนี่ยร้อยเจ็ดสิบบาท อ่า ถ้าทำเป็นอ่าข้าวหน้าปลาไหลญี่ปุ่นก็คง ได้สองจาน ได้สองจานนะครับ แล้วก็อ่า นุ่มๆเด้งๆเราก็มาจัดวางบนข้าว แล้วก็เรียง ให้เรียบร้อยแล้วก็ ถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลาผมแล้วครับทีนี้ ว่าอร่อยอร่อยแค่ไหน นะครับสวยงามเรียบร้อยแต่บางคนถ้าชอบก็สามารถเอา ต้นหอม นะวางนิดหน่อยได้นะครับ ครับครับทานให้ทานให้ชม ให้เพื่อนๆดูว่ามันน่าจะอร่อยแค่ไหน นะครับบอกได้เลยว่าอร่อย ครับ มันอยู่ที่คนชอบไม่ชอบด้วยนะครับ แล้วก็ Channel ร้านอาหารยกนิ้วเช่นเคยครับ ก็ ด้วยความอยากรับประทานก็เลย ทำให้เพื่อนๆได้ชมไปด้วยนะครับ วันนี้ ลาไปก่อน เจอกันใหม่โพสต์หน้าครับ สวัสดีครับ